ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เปิ้ลมีประจำเดือนหลังจากที่กินมาเจนต้าไปหนึ่งเดือนกับอีกห้าวัน บอกเลยว่าไม่ปวดประจำเดือนเลยค่ะ เย้ ขอแสดงความยินดีกับตัวเองด้วยที่รอดแล้วนะคะ มีตัวช่วยดีๆนะคะอ่ะอันนี้ดีมากนะคะ ต้องรีบไปตำกันนะคะอ่ะวันนี้นะคะมาทำคลิปรีวิวนะคะ ตัว Pearl Fiber Plus นะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เปิ้ลชอบทานมาก เพราะด้วยความที่เปิ้ลนะคะ ด้วยความที่เป็นผู้หญิงนะคะ ร่างเล็กนะ แต่เวลาอ้วนเนี่ยมันจะตัวกลมนะคะ มันจะไม่ออกข้างแต่มันจะออกข้างหน้าและข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานะคะ ไม่อยากให้ตัวเรากลมพุงเราใหญ่นะคะ เราต้องมีตัวช่วยคือตัวนี้ค่ะ Pearl Fiber Plus นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆมันเป็นตัวดีท็อกที่ผสมอาหารผิวไปด้วยนะคะ พอเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีดีท็อกนะคะ กับตัว Block Burn Build เป็นตัวบำรุงผิวนะคะ พอโตพอเราเปลี่ยนปรับแปลงเปลี่ยนสูตรนะคะทำให้แบบไม่ต้องกินสองกล่องให้กินแค่กล่องเดียว ก็ได้เหมือนได้สองกล่องนะคะ ซึ่งมันคุ้มมากนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าไฟเบอร์ตัวใหม่ของเรานะคะ ไฟเบอร์ตัวใหม่ของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ไฟเบอร์ ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ รสชาติเนี่ยจะเป็นเมลอนนะคะ พอผสมกับพวกเบอร์รี่ผลไม้รวมนะคะ ซึ่งกลิ่นเนี่ยทานง่ายมาก อร่อยมาก ถ้าเกิดจะทานนะคะ แนะนำให้ทานแบบ ใส่น้ำเย็นนะคะ ถ้าเกิดน้ำเย็นยังไม่สะใจนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปอีกนะคะ คนให้ละลายนะคะ และทานก่อนนอนนะคะ ขณะนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราทานตอนนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้าก็จะออกประมาณหกโมงเจ็ดโมงนะคะ อันนี้คือแล้วแต่ว่าลำไส้ของแต่ละคนขยันหรือขี้เกียจขนาดไหน สำหรับเปิ้ลนะคะ เป็นคนที่ลำไส้ขี้เกียจมาก บอกเลยมากนะคะ คือถ้าเกิดแบบว่าดูปากนะคะมากนะคะ คือถ้าสมมติว่าเราไม่กินนะคะ มันก็อาจจะทำให้พรุ่งนี้ไม่ถ่าย แต่ด้วยความที่เปิ้ลเป็นคนที่กินน้ำเยอะอยู่แล้วนะคะ ถึงแบบไม่ถ่ายสองวันเนี้ย แต่เวลาออกมามันก็ยังฟูฟ่องนะคะ มันก็ไม่แห้งจนแบบเป็นริดสีดวงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็เป็นความโชคดีของตัวเองที่ตัวเองเป็นคนชอบกินน้ำเปล่าอยู่แล้วนะคะ ก็เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนแบบว่า สองสาม วันถ่ายที ถ้าลำไส้ขี้เกียจเราก็คงทนไม่ไหว เพราะว่าเหมือนแบบกินข้าวสามมื้อทุกวัน แต่แบบสามวันถ่ายทีอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้นะคะ มันไปเก็บอยู่ตรงไหนของลำไส้นะคะ เออ ถ้าเกิดเป็นคนที่แบบว่าถ่ายดีมากนะคะ ปกติพุงใหญ่อยู่แล้ว อ้วนอยู่แล้ว แต่ก็เป็นคนถ่ายวันละ เจ็ดแปด รอบอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าทุกมื้อที่คุณทานอาหารเข้าไป มันเป็นการไปดันลำไส้ส่วนบน ทำให้ลำไส้ส่วนล่างอุจจาระที่มันค้างท่ออยู่เนี่ยมันค่อยๆออกทีละนิดทีละนิด การที่คุณกินเข้าไปมื้อหนึ่งสองมื้อทำให้ถ่าย สามสี่ รอบนั่นหมายความว่าลำไส้คุณประกอบไปด้วยของเสียเต็มไปหมดเยอะมาก คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้มันคลีนนะคะ การที่กินดีท็อกแค่หนึ่งแก้ว ไม่ได้ทำให้ลำไส้ทั้งลำไส้ ยี่สิบ เมตรของคุณคลีนได้ในรอบเดียว เพราะฉะนั้นอยากจะกินให้เห็นผลนะคะ แนะนำเซตหนึ่งเดือนค่ะ ซื้อไปสามกล่องหรือไม่ก็ซื้อไปหกกล่องก็ได้นะคะ ทานวันเว้นวันไปเรื่อยๆในช่วงแรกนะคะ และหลังจากนั้นก็ทานอาทิตย์ละสองวันสามวันก็ยังดีนะคะ ดีกว่าให้มันค้างไส้ไปอย่างนั้นและพุงก็จะไม่เล็กลงเลยนะคะ อืม ทานง่ายมากอร่อยด้วยค่ะ อยากให้ลองนะคะ Pearl Fiber Plus ค่ะ